สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ พร้อมคอกสแตนเลสค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ Isuzu มังกรนะคะ เป็นรถยนต์ปี 95 ภาษีพรบปี 66 นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะทุกท่าน พวงมาลัยเป็นพาวเวอร์นะคะ แอร์เย็นกระจกเป็นไฟฟ้า เครื่องเสียงมีฟังค่ะ พร้อมทั้งมีกุญแจรีโมทด้วยนะคะ คานหน้าเดิมๆนะคะทุกท่านด้านหลังสวยๆนะคะ ทรงบรรทุกพร้อมแซงเหรดค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้ 100,000 บาทนะคะ ได้แบบในรูปนี้ไปเลยนะคะ มีเล่มเอกสารครบนะคะทุกท่าน เครื่องเสียงจัดเต็มค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 100,000 บาทเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ติดต่อโทรคุยกับเจ้าของรถได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ